ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับผม Keep gamer นะครับ และเกมต่อไปที่เราจะเล่นกันนี้ก็คือ Trek to Yomi นะครับ เป็นเกมใหม่ ที่เพิ่งเปิดให้เล่นมาเลย มาเราไปลุยกัน อันนี้ก็จะเป็นโหมดนะ Enjoy to Story เอากลางๆแล้วกัน ก่อนในคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านเข้ามาดื่มด่ำกับบรรยากาศภายในเกมนะครับ
真の調和を保つ者は幾年もの先を見抜くことができるというが、すべての調和を乱し者は一寸先をも見抜くことができぬ。
ภาพโทนของเกมก็รู้สึกว่าจะเป็นแนวขาวดำนะครับ
一歩一歩進むのだ。気を抜くでない。
เป็นช่วงของยุคซามูไร
一寸先を感じ取り、己が選ぶべき道を知れ。息を満たし放つのだ。己が心を開け。邪念を鎮めるのだ、ひろき。侍ならば心得よ。
幾度も同じことを繰り返しております。先生、何故にこうもせねばなりませぬか。
侍とはいつまでも型を極めようとするもの。さあ、邪念を鎮めよ。息を満たし、止めよ。向かい合いし者の意図を汲み取るのだ。
เฮ้ยมีสาวมาแอบดู อาจจะหวั่นไหว นี่โดนฆ่าตาย
気を散らせば死を見るぞ。
เป็นนักรบห้ามประมาทนะครับ
今一度、初めからだ。
ต้องจ้องอยู่กับศัตรูที่อยู่ตรงหน้า
はい、先生。
手ほどきするは学ぶこと。
อันนี้น่าจะเป็นโหมดฝึกสอนหรือเปล่าเนี่ย
故に今日は我が先を行こう。間合いを空けよ。
มา อันนี้คือเคลื่อนไหว โอเค อ่าฮะ
しかと見よ。
โอเค มา ไหนว่ามาสิ วิถีซามูไรของเจ้า มาเป็นคอมโบ นี่อาจารย์โชว์เพลงดาบเสร็จยัง
己が身につけし技を見せてみよ。ひろき。
ขอผมโชว์บ้างนะ แรก x x อ่าฮะ ขึ้น x x ดาว x x โอเค เป็นการโจมตีตับ อันนั้นนั่นแหละ อันนี้ นี่ ดาวนี่คือการโจมตีแบบแรง เฮ้ย ไม่ใช่แรงดิ X นี่คือการ light attack นะครับ อันนี้ heavy attack กด Y เฮ้ยเจ้า โอเค ไงต่อ เขียดาบจี้คอกันละ
目を離すでない。
อันนี้คือหมุน
一時たりとも相手に背を向けてはならぬ。
หมุน
刀を振ることしか知らぬ者の先は見えておる。守りを固めるのだ。防げ、ひろき。
สลับด้าน ต่อไปเขาสอนเราบล็อก
防ぐのだ。
บล็อกกด
防げ、ひろき。
LB โอเคโอเค
防ぐのだ。相手の気力がそがれるのを待つは愚か者のすることぞ。風の
เหนื่อย โอเคมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย
ように動け。さすれば刀にとらわれることはあるまい。
สอนเรา parry นะ parry แล้ว counter attack เอาใหม่ดิ โอ้ยโดนหน้า โอ้ยโทษทีเอาใหม่ไหม ขออีกรอบ นี่ parry อยู่เนี่ย อ๋อ ได้แล้ว มา จานทำอะไรผมไม่ได้แล้ว เร็วเกิน จ้ะเป็นไงล่ะ
今日はここまでだ。明日は。
三十郎様、三十郎様、一大事でございまする。
ひろき、
ภาคญี่ปุ่นได้ลมมากเลยครับ
ここにおれ。
されど。
修行を忘れるでないぞ。己が死に従うのだ。常にな。ひろき、無事でおれ。
愛子殿、我々はどういたせばよいでしょうか。
父上があれほど案ずるとは気がかりでなりません。何があったのか明らかにせねば。
されど先生は。
これはお稽古よりも大事でございます。参りましょう。
จะออกไปช่วยอาจารย์เหรอ
町場の方へ向かったのでは。こちらへ。
วิ่งตรงไหนวะ
先生はいかなる時も稽古を断つことはありませんでした。何か気を悪くされたのでしょうか。
แม่ไอเด็กคนนี้มันใจมันได้วะ
何をおっしゃいます、
今のは
ひろき殿。
ถือดาบจริงมาด้วย
三十郎様かい？
ああ、そうだな。
あなた様は父の自慢の弟子でございます。
あんなに急いで。後を追ってあんなに急いで。
อืม
お弟子様、ご師範様は門の方へ向かわれましたぞ。
ขอเดินดูรอบๆแป๊บหนึ่ง ลุงขายแล้วครับ
何遍言ったらわかるんだ。
จะว่าไป
これは売り物じゃねえ。
โทนสีนี้ก็ได้อารมณ์เหมือนกันนะเนี่ย
是が非でも譲ってくれ。
อารมณ์แบบญี่ปุ่นยุคเก่าๆหน่อย
これはうちに伝わる家宝なんだ。
เร็วไอ้น้องเดี๋ยววิ่งตามพี่ไม่ทัน ใส่กิโมโนแล้วคิดจะวิ่งห้าวเหรอ
米引き立てだよ。
ทางไหนต่อน่าจะขวา
ひろき殿、愛子様へ一つ手土産でもいかがかな。
この老いぼれの荷車を動かすのをお手伝いいただけませぬか。三十郎様がかけてきたのに仰天してしまい、
ดูวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ เอ้าไอ้คุยกับลุงเนี่ยเหรอ ตาแก่
溝にはまってしまい。
承知いたしました。先生はどこへ向かわれたかご存知でしょうか。
かたじけのうございます。三十郎様はものすごい速さで上に上がっていかれました。門の外で何かあるようでございますな。
อาจารย์ของเจ้าไปกินมัสตาร์ดแล้วโอเคไป เราต้องออกทางนี้ใช่ไหม เข็นรถวะ อ๋อเขาจะมี cursor บอกเล็กๆนะครับต้องสังเกตหน่อย แล้วขึ้นไปด้านบน
かたじけのうございます。
แล้วไงต่อลุง ขึ้นด้านบนอ่ะ อ๋อ
何を気にかけているんだい。こんなとこじゃ何も起きねえじゃねえか。
นี่คือ
それで困ってんのさ。
นี่น่าจะเป็นร้านเหล้า
商売上がったりだ。
ลงเตรียม
なんとか切り盛りして。
แม่มันห้าวอ่ะถือดาบก็เลยโคตรใหญ่
早道はございます。通ればことになるやもしれませんが。
されどお咎めになる先生もここにはおりません。
それほど厳しい父ではありません。きっと父上も
อีกไปครับ Samurai ห้าวมาแล้ว
ここを通ってきたはず。
อ๋อ
ここで何をしておる、盗っ人どもが。
ひろき殿、お急ぎよ。
お許しくだされ。何も取ってはおりませぬ。拙者どもはただ。
さっさと出ていけ。
ชี้ใครวะ
お師範様に言いつけるぞ。
กูยืนให้ชี้
取れたての梅、今が売れ時じゃ。
愛子殿に差し上げたいが、一文も持ち合わせておらぬ。
こりゃ参ったな。よし、持っていきな。銭はいらねえよ。
かたじけない。明日また買いに戻りまする。必ずや。
ทางไหนต่อทางนี้ไปไม่ได้ น่าจะกลับทางเดิม ทางนี้ตามมาเร็ว อะไรนะชื่ออะไรวะไอโกะ เออ
また振られちまったよ、兄貴。
แน่นอนมันต้องข้ามสะพานนี้
俺はあいつに言ったんだ。おめえさんなら黄泉の国まで
どけ、わしの番じゃ。
勝負事は相手を少し
อุ้ย
長く持つことが。
気がついてねえな。
เกิดอะไรขึ้นครับลุงให้ช่วยไหม
怪我はありませぬか。
いや、
どうかお待ちを。
なんでもねえ。
足りなくなることはございません。
ただ口惜しいだけで。
拙者は三十郎様を見つけなければなりませぬが、戻った際に必ず手助けを。
ありがてえが、なんとかするさ。
足が手を貸しますんで、ご客人の世話が済んだらすぐそっちに向かいます。
ありがてえ、ありがてえ。
ฉันจะกินกระแตฉันจะกินกระแตโอเคไปไอโกะอะไรล่ะไอโกะใช่ไหมเออรีบตามมาเร็วเฮ้ยเสียงใครร้อง
ひろき殿、今のは何者かの叫び声でしょうか。
ได้ยินเสียงร้อง
いかにも先生がいらっしゃるところに違いありません。
お急ぎを。
เสียงร้องมาจากทางนี้
逃げろ。
นักรบไปเร็วทางนี้โอเค
何者かの襲撃です、
<laughs> ไปที่กำแพง
ひろき殿。それがゆえに父上はあれほど急いで。
拙者から離れませぬよ。先生を見つけねば。
เราจะได้สู้แล้วครับหลังจากรอมา10 นาทีละ มาแล้ว Samurai หนุ่มมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อู้โคตรห้าว ขามัน เอา
オラだ。
เพื่อนตายรีบตามไปดูเร็ว
槍さえ持てれば。
ไอเด็กคนนี้มันห้าวอะ
ひろき殿、皆を、私は父上を見つけます。
いけません。危のうございます。
核のごとき輩など知りも及ばぬ、この村のすべての小道を存じています。
どうか人目のつかぬところへ。あなた様に何かあれば先生に会わす顔がございませぬ。そして拙者は。
ひろき殿、お行きくだされ。案ずることはございません。
โอเคไม่ต้องห่วงไปก็ได้วะ เหมือนไล่อะ ใครมันลั่นระฆังเล่นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้หนุ่มชักดาบเลยเหรอ <laughs> ไอ้โคตรห้าว มาดิ
小僧、いかにしてわしを止める気だ。
ชิบหายละลืมปุ่ม
拙者は侍じゃ。
เออ ประกาศศักดาไปฉันคือ Samurai เอง
もう一発じゃ。
เฮ้ยเชี่ย เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ ฮะ บอกแล้วอย่าห้าวกับพี่น้อง อันล็อกชิมเมนด้วย ตายเลยว่ะยี่แพ้เด็ก วิ่งไปดูวิ่งไปดู ไปไปไปมีปุ่มวิ่งไหมเนี่ย
先は誰も通せん。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เด็กนี่มันห้าวอ่ะ มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยบล็อกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย สับไปสองดอกแตก ตายไหมเอาชัวร์นี่
なんでだ。
Samurai ไปช่วยแล้วครับไม่ต้องกลัวทุกคน
切り裂け。そいつを楽にしてやれ。
らは一体何が望みで
เฮ้ย เอ้า
こんなことをしておるのだ。
ตายเลย โอเคมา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  เฮ้ย โอ้โคตรเอาดอกเดียวอยู่ แพรี่ได้ดอกเดียวอยู่ counter attack อันนี้คืออะไร เอาเติมเลือดเหรอจุด save โอเค
そいつを楽にしてやれ。
ไอ้ มา มา เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบนี่ ไม่เคยเกรงกลัว อะเฮ้ย มาเฮ้ย โอ้โคตรเอา โอเค ไปต่อจะตายเอาเนี่ยแหละ อันนี้คือ เอาโอเค save ก่อนเลย
この向こう水なもののふは誰だ？
聞け、手玉の拙者は侍じゃ。
เออหยุดไอ้มารับใช้กูคือ Samurai
先生からしかと手ほどきを受けたのだ。迎え撃つ備えはできておる。
武器を置いて逃げるんだな、小僧。
逃げはせぬ。これは拙者の近いし務めじゃ。
นั่นแหละต้องตะโกนใส่หัวมัน
ならば黄泉へ行け、愚かなわっぱが。
仕留めろ。
ไอ้ไม่ใช่เด็กโง่ ดูไว้ ฉันนี่ <laughs>
逃げるなら今のうちじゃ。
เอ้ยโคตรเร็ว โอเค อันนี้ อ่าฮะ โอเค โอเคเข้าใจ ไปทางไหนต่อ นี่เหรอ
そいつの命など何の価値もねえ。
จะทำอะไรอะ เฮ้ย <laughs> อย่าหันหลังให้ศัตรูดิ มา สเต็ปนี้ฆ่าอะไรทุกคน เป็นอะไรหรือเปล่าครับป้า
あなた様は守り神様の化身か何かでございますか。
ไม่ต้องห่วงนะ ผมคือ Samurai หนุ่มสุภาพหารมาช่วยป้าแล้ว
かたじけない、ひろき様。三十郎様をお探しなら、先刻この前を駆け抜けていきなされました。
นี่คือ กูปาอะไรไปเมื่อกี้ ปาหินเหรอ โอเค อ๋อคุณนายเหรอ อ๋อเราปาคุณนายไปเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ Samurai มีคุณนายด้วยเหรอ
誰もおらん。
มีแต่นินจาไม่ใช่เหรอ นี่ไม่มีเกียรติเลย
犬が。
เฮ้ยหันหลังก่อนไอ้หนุ่ม เฮ้ยมาเยอะมาเยอะไม่เคยกลัว เอ้าตายเลย เกิดใหม่อีกแล้ว
切り刻んで
ขาลิบให้เล็บ
行くぞ。
มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับ
逃げるなら今のうち。
มา เอ้ยเอาอยู่เอาอยู่ เออ ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่ เพลงดาบเราเป็นเลิศอยู่แล้ว
すでに村の多くが燃やされ、多くの命が奴らの手にかけられておる。
ลืม save
先生がとどめてくださることを願う。拙者をお供させていただければよろしかったのだが、愛子殿が無事であればよいが。ああ、なんてこった。
save ก่อน
こいつら百姓は何も持ってねえ。
เอ้า <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ってやつよ。小銭も集めれば大。
命乞いするのは今のうちじゃ。
เฮ้ย บล็อกได้ทุกดอกบอกเลยนี่ ไงล่ะเจอปานวาลี
大監視はいつ来てくれるんだい。
ขอ save ก่อนขอ save ก่อน
そこの木を持ってこい。はよせい、まだ来るぞ。
บล็อกไว้บล็อกไว้ โอ้คนตายเพียบเลย มาดิ เอ้ยเพลงดาบเรา เพลงดาบล่องนภา ขึ้นด้านบนใช่ไหม โอเค Save ก่อน <laughs> save เยอะได้แบบเฮ้ย มาดิ เฮ้ยลุมเด็กอะเฮ้ย สับเข้าไป จะตายเอา ถ้าเราเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิ เอา
あわや切り殺されるところでした。
ถ้าเรา save อะไรพวกนี้จะเกิดไหมเนี่ยโอเคก็ให้คุณนายเรามา อ๋อมัน save ไปแล้วมัน save ไม่นี่ไม่ได้
頼む。
เฮ้ยเอ้า แตกเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
役立たずのクズ。
เฮ้ยเอาพลาดพระ มัน slow อ่ะ เดี๋ยวลืมคุณนายลืมคุณนาย
あわや切り殺されるところでした。
โอเค ขอบคุณมากครับ ได้คุณนายมา2 ดอก
頼む。
เสียจังหวะอุ้ยมันไม่ยอม เอ้ยโจมตีหนักเข้าไว้ คนตายเพียบเลย ทางไหนต่อลงนี้ใช่ไหม ลงไหนอะเอาเดินไปข้างๆ
本は放っておけ。壁をの
มาแล้ว ตาย ตายมา ตายนี่สับแรงเดียว พวกนี้มันโง่ไม่ป้องกัน ออกมาแล้วทุกคน เราไปที่ประตูไม่ได้โอเค
奴らが退いておる。これは先生の行いか。
ทางไหนซ้าย
ここにおとどまりを。
されど先生は。
ご師範様はわしらを守るために刀を抜かれました。手柄のために命を投げ捨ててはいけませぬ。
拙者は死を恐れませぬ。先生の助太刀をせねば。
ไปเราต้องไปช่วยอาจารย์ได้เซฟก่อน ทางนั้นตัน อาจารย์โอ้อาจารย์ลุยเดียว อาจารย์โหดมาก อาจารย์ผมมาช่วยแล้ว <laughs> ถ้าวิ่งทำไมหยองแหยงอย่างวะเอ้า โดนศอกใครเขา ชีพหายแล้ว
刀か。年端もいかぬ小僧の手に、我が折より幼し、我が我が父を討ち取りし時よりも。
เฮ้ยบอสไฟ
参れ、
มา
刀さばきを見せてみよ。
บอกเคยย่านครับ
小僧、恥さらしめが。
เอ้ย ต้องแพรรี่ไอ้หมอนี่ เฮ้ยถีบด้วยเหรอ ตาย
何もできぬな。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เก่งว่ะ เฮ้ย มาตั้งรับที่ดีการโจมตีที่ดี
さあ参る。
นี่จิม จิมเฮ้ยเฮ้ย
力を尽くせ。
เฮ้ย เออเอาตายเลย ไม่รอด บอสไฟ
力を尽くせ。
มันตีแล้วถีบ
何の修練も積んで
นี่ปากคุณไหนค่อย เราต้องแพรี่ให้ได้
小僧、
เร็ว
恥さらしめが。
มา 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 เอ้ย เอ้า เดี๋ยวก่อน คืออะไรวะ แพรี่ได้เหรอ มันโดนเจียนหน้ามันโกรธแล้ว เฮ้ยอาจารย์ช่วยชีวิต ขอบคุณมากครับอาจารย์
わっぱを切ろうとは武士の風上にも置けん。
武士の誇りなど弱く
อย่าบอกนะว่า
恐れる者どもの大義名分。
ต้องเล่นเป็นอาจารย์
何も知らぬ賊め。恐れをなして逃げ出すなら今ぞ。
恐れの主とは我のことよ。じじい。
เฮ้อ สำเร็จไหม เรียบร้อย อาจารย์เทพ ลูกศิษย์เทพขนาดนี้อาจารย์จะขนาดไหน เอ้าอาจารย์ก็ไม่รอดนะเนี่ย ตายเลย อาจารย์
ヒロキ。
ฮิโรกิ
皆がお主を頼っておる。
ออกไปที่ประเทศไทยซะ
皆を守るとちぎりを交わせ。
かしこまりました。
たとえお主の命が尽き果てようとも。
承知いたしました。
よし。
เอาลูกสาวมาแล้ว
愛子を頼んだぞ。
父上。
ท่านพ่อ เดี๋ยวผมจะดูแลไอโกะเองครับ
先生の名を汚すようなことはしませぬ。
จบปฐมบทสินะ โอ้โตละ ตอนเด็กยังเทพโตมาจะขนาดไหนวะ Trek to yomi
この妖術使いのごとし武将、まだどのようなものかわからぬ。そしていかにあのような軍勢を集めたかも。明白なるは残忍で容赦なき悪であるということ。奴の手下は山から影のように密かに現れ、二つの村があったところには血と灰だけが残りました。代官所の助けは間に合いませぬ。奴が上川村を取れば川を渡り、次はこの村。
我が村よりもまず上川村の者どもを救わねばならん。
まことにその通りでございます。あの村の定めは我が村の定めも同じ。上川村の方たちにすぐに知らせ、我が村へ迎え入れましょう。その上で橋を落とし、奴らが川を渡れぬように。もし我らが。
戦議の中失礼いたします。されど何者かが門にて助けを求めておりまする。
入れてやれ。
鬼じゃ、奴らは鬼じゃ。
いずこのお方か、何者にやられたのです。教えてくだされ。
亡者の目をした者たちがいずこからか急に現れ、奴らの大将はただただ見届けておった。奴らが。わしは上川村の者だ。何人かで林の中に逃げたが、鬼どもが追ってきよった。わしの家の者は。
お悔やみ申します。誰か茶と米をこのお方に。
今すぐに奴らを撃たねば。あの村の定めは我が村の定め。
お行きくだされ。敵は姿を現しました。私は守りに備えます。ご武運をお祈りいたします。あなた様。
先生の名を汚すようなことはしませぬ。
อืมออกไปลุยซะละ
上川村の者どもでございます。
奴の手下どもはすでに川を渡っておる。一刻の猶予もないぞ。森光殿。
いざ参る。
มาลุย มาเลย อย่าให้เสียชื่อ Samurai สุดดังของเรา มา เฮ้ย อ่ะ ตายนี่ ก็ยังมีคู่ในเหมือนเดิม
生きておろうが死んでおろうが、拙者は上川村にたどり着かねばならぬ。
โอเค part นี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ